ไทยแลนด์ แลนด์มาร์คแห่งความอร่อย พิชิตการันตี 139 ร้านเด็ด มอบ Thai SELECT Award 2024 โกยเงินนักท่องเที่ยวกระจายลงสู่ทั่วประเทศ นอกจากนี้ ข้อมูลร้านอาหารไทยซีเล็คทั้ง 496 ร้าน จะถูกบรรจุในหนังสือคู่มือแนะนำร้านอาหารไทยซีเล็ค หรือ Thai SELECT Guide 2024 ที่กระทรวงพาณิชย์ได้ทำการเปิดตัวในวันนี้ เป็นคู่มือแนะนำร้านอาหารไทยทั้ง 77 จังหวัดทั่วประเทศ ที่ช่วยให้นักท่องเที่ยวและผู้บริโภคสามารถค้นหาร้านอาหารไทยแท้ที่มีคุณภาพได้อย่างสะดวกและง่ายดายมากยิ่งขึ้น สนับสนุนให้ร้านอาหารไทยมีคุณภาพและมาตรฐานที่สูงขึ้น ส่งผลดีต่อภาคธุรกิจและร้านอาหารไทย ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอาหารและสร้างรายได้ให้กับประเทศ
ครับผมวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาแจก เครื่องหมาย Thai SELECT ให้กับร้านอาหารนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ดีใจนะครับที่เรามีร้านอาหารไทยที่มีคุณภาพ ก็ได้มีโอกาสเดินชิมนะครับ ก็อร่อยทุกร้านเลยนะครับ การที่จะต้องโปรโมท อาหารไทยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเป็นนโยบายหลักของกระทรวงพาณิชย์นะครับ เราต้องช่วยให้มีการสนับสนุนให้มีการ Thai SELECT กันมากๆ ไม่ว่าในประเทศและต่างประเทศนะครับเราก็ช่วยการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะครับในเรื่องต่างๆการโดยเฉพาะต่างประเทศเนี่ยเรามี Thai SELECT อยู่พันกว่าร้านเลยนะครับก็เราก็รู้สึกว่าการโปรโมทเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจะได้ทั้งวัฒนธรรมได้ทั้งอาหารได้ทั้งหลายๆเรื่องที่ทำให้ประเทศไทยเจริญต่อไปนะครับ ก็ วันนี้ท่านนายกเองท่านติดภารกิจครับผมก็เลยให้ส่งผมมาแทนจริงๆแล้วท่านนายกจะต้องมาวันนี้นะครับเราก็ เรื่องนี้แต่ท่านนายกเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับก็อยากให้ช่วยกันโปรโมทในเรื่อง Thai SELECT นี้นะครับครับผมเราเองก็จะปรับเปลี่ยน Thai SELECT นะครับโดยจะอาจจะเอาแนวคิดของต่างประเทศเข้ามาประกอบด้วยนะฮะเรื่องของการที่จะต้องให้ดาวนะฮะว่านอกจาก Thai SELECT แล้วอาจจะมี1ดาว2ดาว3ดาวเหมือนมิชแลงนะครับก็จะต้องมีการระบบคัดสรรใหม่ว่าจะทำยังไงดี ให้เข้าใจง่ายฝรั่งต่างประเทศเข้าไปทานหรือมาเมืองไทยเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเราได้คุณภาพต่างๆได้ระดับมาตรฐานนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือนอกจากมีหนังสือ Thai SELECT Guide แล้วก็ยังจะมีแอปพลิเคชันมีข้อมูลต่างๆ ผ่าน ในระบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับ ก็ทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยก็ได้ดำเนินการในเรื่องนี้แล้ว ถ้าชาวต่างประเทศมาก็จะได้รู้ว่า ร้านไหนเป็น Thai SELECT บ้างนะฮะเหมือนที่ท่านปลัดบอกฮะบางทีผมเองเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเดินทางไปต่างประเทศบ่อย ก็จะเจอร้านอาหารไทยบางร้านเนี่ยไม่ใช่ของคนไทยนะครับ เป็นของคนลาวบ้างของคนเวียดนามบ้างของคนไทยใหญ่บ้าง ก็คุณภาพอาหารก็เปลี่ยนไปอาหารก็อาจทำให้ชื่อเสียงร้านอาหารไทยเสีย เพราะฉะนั้นการมี Thai SELECT เนี่ยก็จะช่วย ให้คนไทยว่านี่ร้านของคนไทยจริงๆ มีรสชาติจริงอะไรดีนะฮะแล้วเราเองได้ส่งของพวก อาหารไทยพวกเครื่องปรุงไทยออกไปต่างประเทศด้วย ก็เป็นเรื่องที่ได้รับการสนับสนุนที่ดีนะครับ ก็อยากว่าให้เห็นว่าเราได้มุ่งมั่นเรื่องนี้เป็นหลักนะครับครับผม มีใครมีคำถามไหมครับ
ผลตอบรับจากผู้ประกอบการร้านอาหารชาวไทยเป็นยังไงบ้างครับที่เขาได้ตามตัว Thai SELECT ไปแล้ว
ครับส่วนมากเขาก็จะได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือเขาเองก็รู้สึกว่าพอลูกค้าเห็น Thai SELECT เนี่ยก็จะเดินเข้าก็ถือว่าเป็นร้านที่ได้รับการคุณภาพยอมรับแล้วนะทั้งในประเทศและต่างประเทศก็ค่อนข้างได้ประโยชน์เยอะมากครับครับผมครับ
ภูมิใจ
ครับก็เขาจะภูมิใจมากนะครับ แล้วเราคิดว่าเราจะต้องโปรโมทแบรนด์นี้ ให้เพิ่มขึ้นต่อไปเหมือนที่บอกนะฮะเราอาจจะเริ่มให้ดาวกันละเราจะได้ให้รู้สึกว่าถ้ามี1ดาว2ดาว3ดาวเนี่ยคุณภาพจะเป็นยังไงอันนี้ทางกระทรวงพาณิชย์กำลังคำนวณหรือกำลังหาวิธีการ จัดระบบเรื่องนี้อยู่นะครับครับผม
นอกจากมีสมุดที่เป็นไลน์แล้วเมื่อสักครู่บนเวทีพูดถึงตัวแอปพลิเคชัน
ครับผม
ว่าอาจจะมีในอนาคต
ครับ
รูปแบบเป็นยังไงครับแล้วก็ความคืบหน้าเรื่อง
ครับ ครับครับตอนนี้มีใน add ไลน์ add ไลน์ได้เลยฮะครับผมตอนนี้มีแล้ว add Thai SELECT นะครับคราวนี้แต่ก็อาจจะทำให้ง่ายขึ้นคือจริงๆอยากเห็นว่าพอชาวต่างประเทศลงมาปุ๊บอาจจะมี QR code หรือมีแอปพลิเคชันที่สามารถที่จะโหลดและรู้ว่าจะไปที่ไหนมีร้าน Thai SELECT อยู่ตรงไหนบ้างนะฮะครับผมฮะและอยู่จริงๆแล้วอยู่ในไลน์และ add ไลน์แล้วก็สามารถจะเข้าไปพบได้เลย หรือว่าชาวต่างประเทศที่จะกลับไปประเทศเขาเนี่ยมี Thai SELECT อยู่ในประเทศเขาอันไหนบ้างเขาจะได้เข้าไปใช้บริการได้ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้โปรโมทสองทางนะครับ ทั้งในประเทศและในต่างประเทศด้วยครับผม ครับ ครับขอบคุณมากเลยนะครับทุกท่านครับครับผมครับ สวัสดีครับ